เอาไปเฮ็ดอะไร
สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ไร่ได้มาทำประตูของวัดค่ะ ของวัดภูกระดึง ปู่ฤาษีอินดำกำลังลงมือขุดเจ้าค่ะมื้อนี้เป็นเริ่มมื้อแรกค่ะหมู่บ้าน
อาจารย์ผมว่าเอากล้องซ้ำเลยนี่ พีกละพีกนี้
แม่ไร่พากันไปเอาไม้แก่มาค่ะ พึ่งพึ่ง แก่ไม้มาว่านค่ะ มันก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดก็เลยเริ่มทำขึ้นนี้ค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อดีพร้อมค่ะ ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหก ปู่ฤาษีอินดำกำลังลงทำพิธีค่ะ
โอ้ย เอาที่ขุดไงเถอะ
โอ้ยฝนตกเนาะ
ยังไง
มาเฮ็ดเอาบุญเอากุศลนำกันเด้อ
บักโจกอยู่ไม่เห็น
ประตูโค้งให้เอาไม้ เฮ็ดซะก่อนค่ะ
เพราะถือหัวหลานเท่าไหร่บักดำเสียมอ่ะ
เพราะว่าเป็นวัดทั้งผู้กันดารมากค่ะบ่มีหยัง
ฟังฟัง
ประตูโค้งยังว่าท่านมีก็เลย
ฟังพร้อมแล้วมึง
พากันเอาไม้ ไม้ทำเฮ็ดประตูค่ะ เป็นไม้สักค่ะ
เอากดลูกน้องกด
แต่เฮ็ดศาลาแล้วปรากฏว่า
ฮะอย่างวะ
อ่านาคน้อยก็มา
กดกดลูกน้องลูกน้อง
ลูกน้องจังไหน
หายไปเนาะ
แม่ไร่กับปู่ฤาษีอินดำ
ลูกพี่ตัว
โอ้เอาลูกพี่ลูกพี่
ก็นาคน้อยค่ะ
ไม่ซุ้มห้องห้างเอาไป
บ่รู้
มารวมเฮ็ดบุญนำกันเด้อค่ะเด้อแฟน
ในผู้คน
เอฟซีก็ได้
คนไปแล้วเนาะ ห้องห้าง
เอาบ่เฮ็ดก็
อาจารย์มาตัวนะ
ขุดหลุม
เอาตัวน้อยตัวใหญ่
ฝังเสา
ตัวน้อยตัวใหญ่
เร็วเตี้ย
อืม นาคน้อยก็ขุดนาคน้อย
แล้วพ่อต้องเอาตัว
เลยมันต้องบอกโจ๊ก
เฮ็ดเอาบุญเอากุศล
เอาพวกเขาควร
เป็นวัดทั้งผู้ค่ะ
โอ้ยลูกน้องยังไงลูกพี่ยังไงขุดขี้ไล่ก็ลูกน้อง
เป็นวัดทั้งผู้ค่ะ
ที่ปวดปวดขึ้นเลย
วัดกันดาร
มันก็จะเล่นกับเพื่อน
แถวนี้มีแต่ภูเขาค่ะ เป็นวัดติดภูค่ะ ด้านข้างบนก็เป็นศาลาค่ะ ข้างล่างก็มีห้องน้ำ อันนี้ก็หม่องพักเศร้า น้ำพระเพิ่นธุดงค์มากค่ะ กันดารมากๆนะค่ะ เป็นวัดติดภูติดเขาค่ะ บรรยากาศ สงบดีค่ะ บรรยากาศสวยงามค่ะ แถวล้อมรอบมีแต่ภูเด้อค่ะเด้อ เป็นวัดที่กันดารค่ะบ่มีอีหยังจ้า แม่ไร่กับปู่ฤาษีอินดำกับนาคน้อย ก็เลยมา อ่าเฮ็ดประตู ให้พระอาจารย์เพิ่นค่ะ เฮ็ดประตูเข้าวัดค่ะ ใส่ เสาไม้สักเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดประตูโค้งแบบอ่าพวกปูนพวกหยังดอกค่ะ เฮามีงบก็เฮ็ดตามงบค่ะเอาไม้เฮ็ดประตู แล้วก็เขียนป้ายวัดค่ะ มื้อนี้เริ่มทำพิธี เลิกงามย่ามดีค่ะ <laughs> แม่ไรมาเลยสามมือแล้วค่ะมา อ่าอยู่วัดนี้ค่ะมาเมื่อวานกับพากันไปหาใหม่มา อ่าสิมาเฮ็ด เสาค่ะ เมื่อคืนแม่ไรกลับบ้านจนฮอดบ้านสามทุ่มสี่ทุ่มค่ะ เดินทางเดินสายเฮ็ดบุญกับปู่ฤาษีอินดำกับนาคน้อยค่ะ สถานที่บรรยากาศนี่สงบดีค่ะ สำหรับเพิ่นที่มานั่งบำเพ็ญเพียรภาวนานั่งสมาธิดีมากๆเลยค่ะ ต้นไม้ ย่างชมบรรยากาศ น้ำไม่ไล่ค่ะช่องแม่ไรพารวย จังใดก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำไม่เด้อค่ะเด้อแฟน เอฟ ซี ทางบ้านก็ได้เป็นช่องน้องใหม่ นี่ค่ะเป็นทาง ขึ้นวัดค่ะ จะเป็นผู้นิดนึงค่ะ แถววัดล้อมรอบก็มีให้ ทำไร ให้อ้อยให้มั่นค่ะ นี่เป็น บันไดขึ้นวัดเด้อค่ะเด้อบันไดขึ้นวัด ขึ้นไปทางศาลาค่ะ กันดารมากมากค่ะ ไม่ไรครับ เดี๋ยวว่า อ่า มา เดิน ชมบรรยากาศวัดค่ะ ให้แฟน เอฟ ซี ทางบ้านเบิ่งน้ำค่ะ อันนี้เป็น ปู่พญานาคค่ะที่แม่ไร่กับปู่ฤาษีอินดำเคยมาสร้างไว้ค่ะ อ่าพอดีมันเหมือนงบแม่ไร่เลยหยุดชะงักไว้ค่ะ อ่าเป็นปู่ศรีนคราบาดาลและย่าสร้อยทองค่ะ เฮ็ดสามเสียน ได้แต่เสียนเพิ่นนะค่ะ ลำตู่ยังบ่ทันได้หมดงบก่อนค่ะ นี่ค่ะ ว่าจะเฮ็ดลงไปฮอดพุ่นแล้วค่ะ งบเบิดก่อนค่ะนะ มีแต่โค้งเหล็กย่างลงไปไว้ก่อน ลำตู่ก็ได้ซ้ำนี่แล้วค่ะ หมดงบก่อนค่ะ อันนี้เป็นหญ้าสร้อยทองค่ะ อ่า เป็นปูกับยาเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นปู ศรีนคราบาดาลค่ะ ที่แม่ไล่ได้มาสร้างกับปูฤาษีอินดำค่ะ อยู่วัดภูกระดึงค่ะ ยังบ่ทันได้เสร็จค่ะ บรรยากาศล้อมรอบก็เป็นภูเขาค่ะ นี่ก็เป็นศาลาค่ะศาลา บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องที่เพิ่น เป็นครัว กันดารมากๆค่ะแถวล้อมรอบก็มีศาลค่ะ ศาลปู่ย่าเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นศาลา ศาลาที่พักสงฆ์ ห่างไกลจากหมู่บ้านค่ะ ห่างจากไกลหมู่บ้านค่ะ อ่า พระอาจารย์เพิ่นก็สิบิณฑบาตแถวน้ำไฮน้ำพุค่ะ อ่าคนเขาเจ้ามาปลูกบ้านอยู่แถวไฮแถวหยังค่ะบิณฑบาตประมาณสี่ห้าหลังนี่แหละค่ะเพราะว่า ตรงบ้านใหญ่กับไกลจากวัดนี่ก็ประมาณสามสี่โลค่ะ อ่ามีปูยาอยู่ หลายองค์ค่ะบริเวณนี้ก็ได้ พระอาจารย์มันก็มีองค์สองอัน ไว้แต่ตรง ใส่ตรงสอยตรง ไว้แต่สันบางเที่ยก็บ่มี น้ำกินบ่มี อันนี้เพิ่นก็สันน้ำอยู่องค์นี่แหละค่ะกันดารมากๆเลยค่ะเด้อ ตรงนี้ก็จะเป็นภูค่ะภูเขา จะจะเป็นภูเขาค่ะ เป็นภูเขาแต่ติดกับภูเขาค่ะ สถานที่สงบมากๆค่ะ อ่าถ้าสายปฏิบัติเพิ่นจะอ่ามานั่งย่ำอ่าช่วงเข้าพรรษาค่ะ จะมีญาติโยมมา อ่าเข้าพรรษานั่ง บำเพ็ญเพียรภาวนานั่ง สมาธิค่ะ เป็นสถานที่ร่มรื่นเย็นมากๆเลยค่ะ แต่วัดนั้นห่างไกลจากหมู่บ้านมากๆเลยค่ะ พื้นก็เป็นขี้ไคล <laughs> เวลาฝนตกนี่ลื่นมากๆค่ะอันตราย ถ้าเป็นไปได้ อ่า เมื่อไรก็อยากมีอ่าปูกระเบื้องหยาบเนาะ ปูกระเบื้องหยาบ มันก็สิบ่ได้ลื่นค่ะเวลาฝนตกฝนลงมันเป็นตะไคร่น้ำเบิด เป็นตะไคร่น้ำถ้าเขามี งบปูกระเบื้องหยาบค่ะมันก็จะบ่ได้ขึ้นตะไคร่น้ำ พระอาจารย์เพิ่นก็อยู่องค์เดียวเด้อค่ะเด้อ เพิ่นอยู่องค์เดียวค่ะเพิ่นสายปฏิบัติ สันเข่าคาบเดียว อันนี้ก็บันได ทางลงค่ะนี่ บันไดทางลงก่อน ย่านตะลื่น <laughs> เป็นบันไดธรรมดาค่ะ ยังว่าท่านมีอีหยัง ห้องน้ำกับหลังคาแตก หลังคาหัวค่ะ เพิ่นกับว่าท่านมีงบมาสร้าง ยามญาติโยมไปไทมากกับห้องน้ำกับ บ่ค่อยดีปานใดค่ะ บรรยากาศล้อมรอบค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ลงไปตรงนั้นก็เป็น สาค่ะ ติดสา มื้อนี้แม่ไรกับปู่ฤาษีอินดำกะ อ่ากำลังขุดหลุมนะคะเด้อปู่ฤาษีอินดำกำลังขุดหลุม อ่าเอาเลิก งามย่ามดีค่ะ อ่าจะเฮ็ดเสาเสาลงหลุมเฮ็ดประตูโค้งวัดค่ะแล้วก็เขียนป้ายวัดค่ะ อันนี้ก็สำหรับ อ่าญาติโยมเวลาเพิ่นมาพักอยู่วัดค่ะ มื้อนี้เอาเลิกงามย่ามดีขึ้นหนึ่งค่ำเดือนหกค่ะ มื้อนี้เป็นเริ่มพิธีมือแรกค่ะปู่ฤาษีอินดำ <laughs> กำลังขุดเสา ขุดเสาแล้วแล้วก็เอาเสาลงหลุม เฮ็ดไปซ้ำพังซะก่อนค่ะ เพราะวัดเพิ่นยังบ่ทันมีประตูโค้ง ด้วย แรงศรัทธาญาติโยม ผู้เพิ่น มาร่วมเฮ็ดบุญนำแม่ไร่ก็มีค่ะ พ่ออุดม แล้วก็ เอฟ ซี คุณอำพรแล้วก็ ลูกนก แล้วก็ อ่า เอฟ ซี อ่าทางกรุงเทพอีกค่ะ
มาแม่งูเหลี่ยมไหลเข้ามา
เพิ่นก็โอนปัจจัยมา
งูเหลี่ยมไหล
ซอยค่ะ
มาแม่ ขึ้นมางูเหลี่ยมมันไหลจะไป ไม่มันมีไหน
ขอบคุณ เอฟ ซี อ่ามากๆที่เพิ่นมาร่วมบุญกับแม่ไร่ด้วยค่ะเด้อขอให้บุญกุศลนี้น้ำอยู่น้ำทรง ให้ครอบครัวอาจเจริญมั่งมีสีสุขเด้อค่ะเด้อ ให้ รวยๆปังๆ ที่เพิ่นมีน้ำใจสินน้ำใจ อ่าร่วมทำบุญน้ำค่ะแล้วก็ แม่อาลี่ค่ะแล้วก็ เอฟ ซี อีกหลายๆคนค่ะ ที่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม
โอ้ตาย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 
อืม ซอยกันผู้ละเล็กละน้อยค่ะ กำลังเริ่มทำพิธีขุดหลุมค่ะมื้อนี้ เอาเสาลงหลุมแล้วแม่ไรก็คิดว่าสิทาสีค่ะทาสีพร้อม ทาสี
แม่
ทาสีประตูค่ะ
เฮ้ย
มื่อนี้นาคน้อยก็มา <laughs> นาคน้อยก็มาเฮ็ดบุญนำกันค่ะ <laughs> นาคน้อย บอกแฟน เอฟ ซี ดูโค้งสุดท้ายตัวไหน นี่ค่ะนาคน้อยอ่าสำหรับเลขนางน้อยให้อ่านาคน้อยให้หนึ่งศูนย์ห้าค่ะหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์สามค่ะสำหรับเลขนาคน้อยนะคะเด้อ <coughs> แฟน เอฟ ซี ทางบ้านอ่าคงสิเห็นคลิปนาคน้อยเยอะค่ะที่ผ่านมาเขามาหางวดแล้วค่ะ หางวดติดแล้ว สำหรับเลขนาคน้อย สำหรับของปู่ฤาษีอินดำ ปู่ฤาษีอินดำ สรุปตัวตัวเลขโค้งสุดท้ายเมื่อนี้เป็นวันที่หนึ่ง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้ค่ะแม่ไร่ได้มา ทำพิธี ยก เสาประตูโค้งค่ะ ปู่ฤาษีอินดำ
เออ
อันนี้แฟนแฟน เอฟ ซี ทั้งบ้านอยากได้ตัวเด็ดตัวดี
โค้งสุดท้ายปู่ให้
โค้งสุดท้าย
สองเก้าห้าโค้งสุดท้ายเด้อ
สองเก้าห้าได้ค่ะ
เรียก เออเรียกสองตัวโค้งสุดท้าย คือศูนย์สอง หกสอง แล้วก็ ห้าสาม
จะแคปหน้าจอไว้ได้ค่ะเด้อสำหรับโค้งสุดท้ายของปู่ฤาษีอินดำ
ปูกำลัง
สองเก้าห้าหกสองแล้วก็ศูนย์สองแล้วก็ตัวใด
ห้าสาม
ห้าสามค่ะโค้งสุดท้ายค่ะเมื่อนี้แม่ไล่มาไทยของวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ปูกำลังกวนเสาอยู่
สำหรับมื้ออื่น เป็นวันหวยออกค่ะจังไดก็ให้แฟน เอฟ ซี ทั้งบ้านรวยปังๆเมื่อนี้ปู่ฤาษีอินดำมาเอาบุญค่ะ
ขอให้โชคดีไม่ใช่
<laughs> มาทำเป็นประตูโค้งกำลังขุดหลุม
โอ้ยเมียไหนเมียไหนกวนเสาอยู่
<laughs> โค้งสุดท้ายเด้อค่ะเด้อของปู่ฤาษีอินดำอธิพานมาของเลขปู่ฤาษีอินดำกับเขาครับห้าแปดค่ะห้าแปดแปดห้าเขาได้อค่ะเด้อของปู่ฤาษีอินดำค่ะ มื่อนี้พากันมาเอาบุญทั้งแม่ไล่ทั้งน้องเบสทั้งนาคน้อยนะคะ <laughs> ไม่เฮ็ดประตูโค้งให้พระอาจารย์เพิ่นค่ะเป็นวัดที่กันดารมากๆค่ะบ่มีหยังค่ะ <laughs> มื่อนี้ค่ะ ปู่ฤาษีอินดำก็ได้มา ขุดหลุม เป็นเอาเลิกงามย่ามดี แต่มีเพื่อนบ้านเพื่อนมาซอยขุดน้ำแน่ค่ะ นาคน้อย กำลังกินน้ำ กำลังเริ่ม ก็ ขุดหลุมอยู่ค่ะ ขุดหลุมแล้วก็จะเอาเสาขึ้นตั้งแล้วก็เฮ็ด เป็นเสาหนาจั่วทั้งเทิงค่ะแล้วก็เขียนป้ายวัดไปสักวันค่ะ เวลากับปู่ฤาษีนำกับนาคน้อยแสวงหาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้อแฟน เอฟ ซี ทั้งบ้านก็ได้ ผู้ใดอยาก ร่วมบุญนำแม่ไร่ก็ ค่อยโทรมาหาแม่ไร่ค่ะเบอร์โทรศัพท์แม่ไร่ค่ะศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ดค่ะ
อีแมวคือกินดิน
นี่ค่ะเป็นไม้สักค่ะ ที่จะเอามาเฮ็ดประตูโค้งค่ะ ตอนนี้ก็กำลังขุดหลุมอยู่ค่ะ สำหรับเลขปู่ฤาษีอินดำก็บอกไปแล้วเนาะค่ะเนาะให้แฟน เอฟ ซี ทางบ้านก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ สำหรับส่วนของเลขของแม่ไร่ก็ ปู่ศรีโทเพิ่นให้งวดนี้ค่ะหนึ่งสี่หนึ่งเก้าศูนย์แล้วก็ห้าเก้าค่ะ จังไดก็ อ่า สำหรับคลิปนี้ท้ายคลิปนี้แม่ไร่ขอสรุปตัวเลขเด้อค่ะเด้อของปู่ฤาษีอินดำที่เพิ่นให้เมื่อกี้นี่ค่ะสองเก้าห้า อ่าหกสอง
ห้าสาม
ห้าสามแล้วก็สองศูนย์ค่ะ
อืมเท่านั้นแหละ
อ่าท้ายคลิปนี้ค่ะแม่ไร่ขอฝากฝังแฟน เอฟ ซี ทั้งบ้านค่ะอ่าสำหรับผู้ใดที่อยากโทรหาแม่ไร่โดยตรงค่ะก็หมายเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ดค่ะ อย่างไรก็ขอให้แฟน เอฟ ซี มื้ออื่นนี่ก็ให้รวยๆปังๆไปหาซื้อรางวัลใหญ่เด้อค่ะเด้อมื้อนี้แม่ไร่ก็เป็นเพียงแค่แนวแนวทางมาให้แฟน เอฟ ซี ทั้งบ้านค่ะอ่าแม่ไร่ก็สิ พากับปู่ฤาษีอินดำก็นางน้อยก็สิขุดหลุมต่อเฮ็ดเสา <laughs> ประตูโค้งต่อค่ะอ่ามื้ออื่นนี่ก็ขอให้แฟน เอฟ ซี ทางบ้านรวยๆปังๆกันสุขูสุคนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะขอคำว่าสวัสดีค่ะ